สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Windows N90 ให้ดูกันนะครับสำหรับ พวกตัวเครื่องหรือว่าอะไรอย่างนี้ผมก็จะขอข้ามไปนะครับ เพราะว่าคงจะเคยเห็นหรือว่าคงจะเคย ดูรีวิวกันมาบ้าง ครั้งนี้ก็จะโฟกัสไปที่การเล่นเกม แล้วก็การเล่นไฟล์ เอช ดี จากตัว Hard Disk หรือว่าตัว Flash Drive นะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่เกมเลย เปิดเครื่อง หน้าตาก็จะอย่างนี้นะครับ จอสวยมากทีเดียว เริ่มที่ Angry Bird นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Angry Bird ต่อไปก็จะเป็น Fruit Ninja ครับ ตัวนี้จะเป็นสัมผัส สิบ นิ้วนะครับ จอ ไอ พี เอส หมายความว่าเล่นได้ สิบ นิ้วพร้อมกัน ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็คงจะพอสำหรับเกมแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการลองเล่นไฟล์ เอช ดี นะครับ โดยการทดลองในครั้งนี้ผมจะทดลองผ่านสาย โอ ที จี นะครับ เพื่อเล่นไฟล์จาก Flash Drive ถ้าเล่นไฟล์จาก Flash Drive ไม่มีปัญหา การเล่นไฟล์จากตัวเครื่องก็ไม่น่าจะมีปัญหา ขออนุญาตเลื่อนเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตลองเลื่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าการทำงานไม่มีปัญหานะครับ ก็คงจะจบรีวิวในส่วนของการเล่นไฟล์นะฮะ